ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเกม Rainbow Gate นะครับ เรามาดูกันว่าเกมนี้จะสนุกมากน้อยแค่ไหนกันดีกว่าครับ แล้วเกมนี้มีภาษาไทยด้วยน่าสนใจนะ โดยที่ผมกำลังเล่นอยู่คือเป็นตัว demo นะครับทุกคนปา Let's go ครับ อะไรอะเรียนคุณมิลเลอร์ ดิฉันชื่อซาร่าจอห์นสันและดิฉันต้องการว่าจ้างคุณให้สืบสวนการหายตัวไปของพี่ชายของดิฉันเอง ไมเคิลจอห์นสัน ซึ่งหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเมื่อสองสัปดาห์ก่อน แม้ว่าขณะนี้ตำรวจกำลังสืบสวนอยู่ก็ตาม แต่ดิฉันรู้สึกว่าพวกเขาอาจจะมองข้ามรายละเอียดบางสิ่งบางอย่าง ข้อมูลปัจจุบันชี้เห็นถึงความเป็นไปได้ที่จะเชื่อมโยงกับ Rainbow Gate ซึ่งเป็นสวนสนุกร้างที่ดิฉันเกรงว่าการหายตัวไปของพี่ชายของฉันเนี่ยไมเคิลอาจจะเชื่อมโยงกับสถานที่แห่งนี้ ดิฉันตระหนักถึงชื่อเสียงและความสามารถของคุณในฐานะนักสืบ และหวังว่าคุณจะพิจารณารับคดีนี้คุณคือความหวังสุดท้ายของฉัน และการค้นพบความจริงที่ฉันเนี่ยได้แนบรูปถ่ายและข้อมูลส่วนตัวของพี่ชายของฉันไมเคิลมาพร้อมกับจดหมายฉบับนี้ด้วยความเคารพซาร่าจอห์นสันโอเค น่าสนใจ น่าจะต้องไปสืบหา ฉันตัดสินใจเดินทางไปยัง Rainbow Gate เพื่อสืบหาความจริงเบื้องหลังการหายตัวไปของไมเคิลโอ้ค้างเอาห้ามเข้า มีหรือนักสืบอย่างเราจะไม่เข้าไป โอ้โห ว้าว นี่น่ะเหรอ
So this is it.
Rainbow Gate
Rainbow Gate.
ดูแย่ยิ่งกว่า
Looks even worse than the photos.
ในรูปอีกนะ ว้าว แล้วกล้องมันเช็คอะปรับเป็นไม่เช็คได้ปะโอเค ไม่มี ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร มันไม่มี ว้าว แล้วคือกล้องมันโยกมากทุกคน อาจจะมึนหัวนิดหน่อยนะ โอเค นี่น่ะเหรอ Rainbow Gate เข้าได้ไหม ไม่ได้ เอ่อ ขึ้นทางนี้เหรอ เฮ้ย โอ้โห กระโดดได้ ว้าว น่าสนใจนะ น่าสนใจ ปึ๊บ โอเค Rainbow Gate เอ่อ เข้ายังไงอะอย่าบอกนะว่า เอามาดักอะเอามาดักอย่างเงี้ยเหรอ ใช่ครับ ผมโดนละอ่า นี่ไง ว้าว โอเคนะ ภาพสวยมาก โอ้โห กล้องมันโยกมากแบบ อืมอะไรอะ อ๋อ ตกใจนึกว่ามันจะมีให้เราแอบซะงั้น อ๋อ โอเค control โอเค ว้าว ถือว่าภาพค่อนข้างสวยมากเลยนะครับ โอ้ วิ่ง อ่า อันนี้ไม่ต้องบอกเรารู้แล้ว โอเค อ่า ผมว่าตรงนี้น่าจะเป็น tutorial นะ ให้เราแบบว่า อ่า เอ้ย อะไรอะ
Wait,
แว่นตา
what's this?
เดี๋ยวนะ นี่อะไร
Glasses?
นี่แว่นตาอย่างนั้นเหรอ แว่นตาทรงกลมเก่าๆ ที่มีเปื้อนเลือด มีรอยร้าวและแตกหัก น่าสนใจ เอ๊ะ ผมได้ยินเสียงเหมือนหายใจ เสียงหายใจหรือเปล่า ปึ๊บ อ่า โอเค ตอนนี้เราเข้ามายังที่ Rainbow Gate แล้วเรียบร้อย โอ้ เราต้องเข้าไปตรงนั้นจริงๆเหรอ ได้ไหม เชื่อ อะไรซ่อนอยู่ที่ปลายรุ้งกันนะ
What the hell is going on?
แล้วมันนี่มันเกิดบ้าอะไรวะเนี่ย อ๋อ อย่าบอกนะ อ๋อ อ่า โอ้รู้สึกเหมือนจะง่วง เออ เหมือนจะง่วง bye bye อ๋อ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 วันที่ห้า เดือนมีนาคมปี สักปีหนึ่งเวลาอ๋อ
Where am I?
ฉันอยู่ไหนเนี่ย
What happened?
แล้วเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้เอ่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาที โอเคอ่ะอะไรอะกดแท็บ เทป วี เอช เอส พลาสติกสีซีดที่เต็มไปด้วยรอยขีดข่วนและคราบสกปรกฝังแน่น ฉลากของมันอาจจะหลุดลอกออกไปทั้งหมดแล้วหรอ เอ เสียงหายใจเราคือแบบ หูจะแตก อ่ะ ไหน ใส่เข้าไป โอเค
Rainbow. Welcome to Rainbow Gate, a wonderland you will never forget.
ยินดีต้อนรับสู่ ปราสาทสายรุ้ง ดินแดนแห่ง สวรรค์
You have been chosen to join our little game.
คุณ ถูกเลือกให้เล่นเกมสนุกๆของเราแล้วล่ะ
The rules are simple.
กฎง่ายๆเลยคือเก็บ เหรียญสายรุ้งให้
Just collect all seven rainbow coins, and then we'll meet at the end of the rainbow.
ครบเจ็ดเหรียญแล้ว เราเจอกันที่ปลายสายรุ้ง นะ
Good luck.
โชคดีนะอ่าโอ๊ย
<laughs> Oh,
เกือบลืมไปอย่างหนึ่งเราติดอุปกรณ์
almost forgot something. We've installed a special device on your head.
พิเศษไว้ที่หัวของคุณด้วย แหละ
It will record your wonderful adventures, and it'll even help with your vision, you know?
มันจัด วิดีโอการประจานสุดเจ๋ง ของคุณแถม ยังช่วยคุณมองเห็นได้ชัด ขึ้น และจะบอก ให้นะแล้วก็
Pretty neat. And just a little heads up, you really shouldn't try to take it off,
แค่เตือนไว้เฉยนะอย่าพยายามถอดมันออกเด็ด ขาด เพราะถ้า ทำแบบนั้นแล้วก็
because if you do, a special mechanism will kick in and your head will end up like a smoothie.
กลไก พิเศษมันจะทำงาน บนหัวคุณแล้วก็จะโป๊ะเละเป็นโจ๊กไงล่ะฮ่าฮ่าบาย
<laughs> Bye.
อือหือ password หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์พิซซ่าเหรอ คนไทยทำมะเนี่ยเราเล่นเราเล่นเราเล่นหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ โว้วนี่เราถูกคัดเลือกให้มาเล่นสวนสนุกที่นี่อย่างนั้นเหรอ ไม่สนุกเลยนะ ฉันรู้สึกไม่สนุกเลย โอเค ไปต่อ เอาไม่เปิดอ่ะ ซูม เอ่อ กดได้เหรอ อ่ะกด เอ่อทำไปเพื่ออะไร อ่า เปิดไฟแล้วทำไมกันนะ อะไรอ่ะ อะไรอะเสียงอะไรอะ ติ๊ดติ๊ดเสียงระเบิดเหรอ เสียงระเบิดเหรอ ไม่รู้ไปก่อนไปก่อน ไปก่อนไปก่อนไม่รู้แล้ว โอ้โห อันนี้คือ กด ให้ทำอะไร อะไรอะประตูสีแดง ประตูสีแดงไม่มีกลไกซับซ้อน แต่ได้รับการออกแบบมาเพื่อใช้งานง่ายและมีประสิทธิภาพสูงสุด เพียงแค่กดปุ่มสีแดงที่ติดตั้งอยู่บนประตู ประตูฉุกเฉินเหล่านั้นก็จะปิดลงทันที เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้เล่นหรือผู้ที่ไม่ได้รับอนุญาต เข้าไปในพื้นที่ที่อันตราย และยังสามารถตั้งค่าให้เปิดใหม่ได้อีกครั้ง หลังจากเวลาผ่านไปตามที่กำหนดแล้ว เอ้ยน่าสนใจ มีอะไรเก็บไหม ไม่มีนะ เอ่อ อันนี้คือ ฟิลเหรอ หาจากไหนอ่ะ อ๋อ โอ้ อ๋อ รายละเอียดดีเนี่ย มีให้ปลดล็อกสไลด์ด้วย ว้าว แต่ว่าตัวละครเราคือหายใจแรงมาก ไอ้ห่าตกใจหมดเลย อ๋อ โอ้ ว้าว ว้าว ยินดีต้อนรับสู่ Rainbow Gate ดินแดนมหัศจรรย์ที่คุณจะทำจำโดยไม่เคยลืม นี่มันบ้าอะไรวะเนี่ย อะไรอะ เอามือเข้าไป ฮะอ๋ออะไรอะ เชียเอ้ย อะไรอะ คืออะไรอะ คีย์การ์ดสำหรับ ประตู Rainbow Gate อย่างนั้นเหรอ เอ่อคีย์การ์ดสีเหลือง อันนั้นเหรอ อ่ะ ใช้ อ๋อทำไมใช้ไม่ได้อ่ะอ่าแสดงว่าไม่ใช่ประตูนี้ เอ่อ อาจจะเป็นประตูนี้หรือเปล่า ยินดีต้อนรับสู่ Yellow Gate ขอให้โชคดีนะ โว้วโว้วโว้ว เพลงมีลิขสิทธิ์หรือเปล่า มีลิขสิทธิ์หรือเปล่าเพลง ไม่มีนะ ไม่มีนะ เฮ้ย มันง่ายไปไหมอ่ะอ๋อคีลิฟอ๋อมีอะไรเก็บไหม ถ้าเป็นในเวลาที่สนุกมันก็จะสนุกนะ แต่เพลงแบบนี้ถ้ามันเวลาไม่สนุกคือโคตรหลอนเลยอะ ว้าว what ทางนี้หรอ ไม่ใช่ เอ จะมีอะไรจำปะนะ เล่นได้ปะ ไม่ได้หรอ แย่จัง What อะไรวะเนี่ย
Run quickly! The moon is full,
รีบหนี เร็วพระจันทร์เต็มดวง แล้วหมาป่า
and the wolf is about to hunt.
กำลังจะออกล่าไหน
Don't worry, the two little rabbit siblings, Chippy and Choppa, will help guide you.
ไม่ต้องห่วงกระต่ายของตัวชิปปี้ชิป ปี้จะนำทางให้เอง
But be careful!
ไหน และระวังให้ดีชัปป้านั้นเป็นจอมโกหกถ้าพร้อมแล้ว
Choppa is a liar. If you're ready, press the button to start the game.
เพื่อเริ่มเกมได้เลย ชัปป้าจะโกหกเราโอเค นี่ใช่ไหมทางนี้ใช่ไหมทางนี้ทางนี้ ชัปป้าอ๋อมาแล้วมาแล้วมันมาแล้ว ชัปป้าจะโกหกเราชัปป้าจะโกหกเรา สวัสดี เหยื่อตัวน้อยของข้าไม่ว่าเจ้าเจ้าจะวิ่งไปไหนจะซ้ายหรือขวา จะรอดหรือจะตาย กรงเล็บของข้าคือปลายทางสุดท้ายของเจ้าที่ต้องเจอฮ่าฮ่าเอาล่ะได้เวลาวิ่งแล้วเจ้าลูกแกะขี้ขลาด อ่า เชี่ยชับชัปปี้ชัปปี้ต้องอะชัปปี้หาชัปปี้ชัปปี้ อ๋ออ๋ออ๋อ ทางนี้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  อ่าอ่า มันโกหกกูเมื่อกี้ชัปปี้หรือชัปป้าวะ Oh my
God.
ชัปปี้จะเป็นอ๋อชัปปี้คือถุงมือเหลืองอันนี้คือถุงมือแดงโอเครับทราบไปต่อได้ได้ได้จำไว้ถุงมือเหลืองถุงมือเหลืองฉันหวังพึ่งแกถุงมือเหลืองถุงมือเหลือง ถุงมือเหลืองไม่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 ถุงมือเหลืองอ่าถุงมือเหลืองโอเคถุงมือเหลืองไม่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 โอเคได้อยู่ได้อยู่ถุงมือเหลืองถุงมือเหลืองโอ้ โอ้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  โอ้โอ้โอ้ โอ้ ไอเวนเอ้ย โอเคโห ฮิฮิเจ็บหรือเปล่าเอานี่ไปสิมันช่วยเธอได้นะฮิฮิฮิอะไรอะอุปกรณ์ช่วยชีวิตฉุกเฉินพกพาได้กด H เพื่อใช้อ่าโอเคอ๋อ ว้าวโอเคแสดงว่ามีเลือดลดมีเลือดด้วยโอเคเกมนี้มีเลือดนะครับทุกคน เฮ้ยมามาไปต่ออ๋อ อะไรหลอกมันหลอกกูมันหลอกกูอีชัปป้ามันหลอกกูมันหลอกกูอีชัปป้าอย่า อ้ามันหลอกมันหลอก มันหลอกมันหลอกโอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยมันเหนื่อยอ่า ไอ้ห่ามันหลอกมันรวมหัวกันหลอกอ๋อรู้แล้วถ้ามีอิชิป้าอยู่ข้างถุงมือเหลือง ก็ถือว่ามันโกหก โอเครับทราบรับทราบ ไป ไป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 อย่าไปฟังมันอย่าไปฟังมันอ๋อโอเคไปต่อ
Shit! Shit!
เชียวเว้ยเชียวเว้ยโอเคโอเคโอ้ยอย่าเหนื่อยอย่าเหนื่อยอย่าเหนื่อยอย่าอ๋อ อะไร อ๋อแม่งเอ้ยกูยังไม่ตายกูยังไม่ตายได้ยินไหม ฮะจบแล้วเหรออันนี้ตลกละอันนี้กวนผมละอันนี้กวนผมละอุ้ยเริ่มใหม่อ๋อ โอเคสวัสดีฉันชื่อว่าโยโย่ยินดีที่รู้จักนะ โว้โว้ ไอ้ ไอ้แม่ย้อย ว้าวฉันนึกว่าแกจะเป็นอาหารเย็นของหมาป่าซะแล้วเก่งมากเลยที่ไม่หลงทางและนี้ออกมาได้สำเร็จอ่านี่รางวัล rainbow เป็นรางวัลเดียน rainbow เอ้ยมัน มันมองว่ะ อะไรอะเอกสารวิสัยทัศน์แห่งความสุข A Vision of Joy จุดเปลี่ยนในชีวิตของเอลิอัสเกิดขึ้นที่งานของเล่นระดับชาติของเล่นไขลานของเขาได้รับความสนใจอย่างมากจากเด็กๆและผู้ปกครองเอริยานเห็นแววตาที่เปล่งประกายของเด็กๆได้ยินเสียงหัวเราะและความสุขของพวกเขา ทำให้เขาเนี่ยตระหนักได้ว่าสิ่งที่เขาสร้างสรรค์ขึ้นมาไม่ใช่แค่ของเล่นแต่เป็นความสุขที่จับต้องได้ในงานของเล่นนั้นเอริอัสได้จินตนาการถึงสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเขาคิดว่าถ้าของเล่นเล็กๆเหล่านี้สามารถนำความสุขให้กับเด็กๆได้มากขนาดนี้จะเป็นอย่างไรถ้าเขาสร้างสรรค์สถานที่ ที่เต็มไปด้วยของเล่นและกิจกรรมต่างๆมันจะสร้างความสุขได้มากเพียงใดกันนะเอริยาจึงตัดสินใจที่จะขยายธุรกิจของเขา จากการผลิตของเล่นไขลานไปสู่การสร้างสวนสนุกขนาดใหญ่เพื่อลงทุนในการ สร้างอาณาจักรแห่งความสุข ที่ซึ่งผู้คนสามารถใช้เวลาร่วมกัน สร้างความทรงจำดีๆได้ผมว่า vision ของเขาก็น่าสนใจนะแต่แบบนี้มันก็น่ากลัวเกินไปป่ะไปกันต่อดีกว่า อ๋อ อันนี้คือ อย่าบอกนะว่ามีไอ้จุกผีอะ จุกผีอย่าฮัลโหล ฮะ โอ้ my god W โอ้ เอาผมกดแล้วนะ เอาผมกดแล้วนะไม่เก็ต W อะหรือว่าผมลืมเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษวะ ก็ไม่นะ What อะไรอะโอเคทางเดียวก็คือหลบเจ้าหมาป่าให้ได้ ฮัลโหล เอ๊กดแล้ว โอเค เอ่อ ยังไงต่อ ยังไงต่อ
Holy hell.
เฉียเอ้ย
That was close.
เกือบตายหาแล้วกู โอเค ว้าว โอ้ อะไรอะ โอ้ นี่ผมเล่นเอาลาสอยู่ปะเนี่ย เอ่อ อะไรอะ โอ้ โอ้ เฮ้ย อะไรวะ อันนี้คีย์การ์ด เราได้คีย์การ์ดมาละ เอกสาร ดูซิมันเขียนว่าอะไร Rainbow Gate โลกแห่งความสุขที่คุณจะไม่มีวันลืมเลือน บริษัท Rainbow Gate Toy Company ก่อตั้งในปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า โดยนักประดิษฐ์ชื่อว่า เอเรียส แบ็กวูด ผู้หลงใหลในกลไกและเครื่องจักรเป็นอย่างมาก เขาเชื่อว่าของเล่นไม่ใช่แค่สิ่งของ แต่เป็นเพื่อน และความทรงจำ ที่ยังคงอยู่กับเด็กๆไปตลอดชีวิต เอลิยาสเริ่มต้นจากโรงงานเล็กๆ โดยเน้นการออกแบบและผลิตของเล่นไขลาน ที่มีกลไกซับซ้อนและน่าทึ่งเป็นอย่างมาก ความเอาใจใส่ในรายละเอียดและความคิดสร้างสรรค์เขาทำให้ Rainbow Gate ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว ของเล่นของ Rainbow Gate ไม่ใช่แค่ของเล่น แต่เป็นงานศิลปะที่มีชีวิต ต่อมาในปี หนึ่งเก้าแปดหก Rainbow Gate ประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่ง ด้วยของเล่นไขลานที่มีความประณีตและมีกลไกที่ซับซ้อน ของเล่นของอาริยัตจึงเป็นที่นิยมอย่างกว้างขวาง และกลายเป็นของขวัญล้ำค่าของเด็กๆที่เด็กๆใฝ่ฝัน เอ่อ โอเค ปลดล็อก แล้ว ว้าว โอเค ต่อไปก็ คีย์การ์ด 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 อ่า เรียบร้อยไปต่อ เชี่ย ตกใจหมดเลยค่ะ โอเค ผมคิดว่าประตูนี้น่าจะไปไม่ได้ น่าจะเป็น โอ้โหลดผี ว้าว ดูเขาสิ จำฉันได้ไหม ฉันชื่อโจโย่เอง จำได้จ้า เอ่อ ไหนลองกดดูซิมีอะไรบ้าง
The poor victim.
เหยื่อผู้น่าสงสาร
Who is the
ปีศาจตนใดกันนะที่ทำเรื่องนี้
killer? Must definitely be hiding in here.
ฆาตกรต้องซ่อนตัว อยู่ในนี้แน่เลย
Hunt them down.
ตามล่าพวก มันชี้ตัวคนผิดด้วยการกดปุ่มสี
Point out the killer with a red button.
แดง
If you're sure,
ถ้าแน่ใจแล้ว
judge them with the green button.
พิพากษา ด้วยปุ่มสีเขียว เออ ว้าว แม่งเอ้ย
Gotta be kidding me.
นี่ล้อเล่นกูหรือเปล่าเนี่ยเอ่อโอ้โห แล้วแต่ละคนคือน่าสงสัยมาก น่าสงสัยมาก เอ่อ หาเริ่มด้วยตัวนี้กัน ชิวๆกัน
Look at that guy's hand.
ดูที่มือหมอนั่นสิ
He's holding a knife.
มันถือมีดด้วยแหละ
I bet it's him for sure.
ฉันว่าต้องใช่แน่ๆเลย ไอ้นี่หรอ ไอ้นี่หรอ อ่าลองดูอ่ะ
The killer has to be around here somewhere.
ฆาตกร ต้องอยู่แถวนี้แน่ๆเลย
Everyone looks suspicious,
ทุกคนดูสงสัยไป หมดเลยยกเว้นฉันคนเดียว
except for me, of course.
อ่า น่าสงสัย ผมว่าคนนี้แปลกๆ แก แปลกๆ อ่ะลองดูคนอื่นอีก
This has got to be a suicide.
นี่ต้องเป็นการฆ่าตัวตายแน่ๆ โว้วจริงเหรอ
Looking at it, it's possible that there might be more than one killer.
ดูไปดูมา เนี่ยจะเป็น ฆาตกรหลายคนก็ได้นะเนี่ย อ่า เป็นไปได้ เป็นไปได้
The stuff in art department might help find the killer.
สิ่งของอยู่ในห้องแผนก เออาร์ ซีอาจจะช่วยแกได้นะ
Try asking the blue rabbit how to get into the room.
ในการตามหา ลองดูกระต่ายสีฟ้าดูว่าจะเข้าห้องนั้นยังไง นี่เหรอ ตัวนี้เหรอ
I think it's
ฉันคิดว่าน่าจะเป็นสี
probably blue.
ฟ้านะ เฮ้ยไม่สิ
Uh, no, it has to be navy blue, and then red,
ต้องเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็สีแดง
and then yellow.
แล้วก็สีเหลือง
Uh, no, it's red again, and then black.
เออไม่ใช่ ก็ต้องเป็นสีแดงอีกทีนึงแล้วก็สีดำ ใช่ไหม ขอดู ขอฟังอีกรอบหนึ่ง
I think it's
คิดว่า
probably blue.
สีฟ้า
Uh, no, it has to be navy blue,
ไม่สิ น้ำเงิน
and then red, and then yellow.
แดง แล้วก็เหลือง
Uh, no, it's red again, and then black.
โอ้ ไม่ใช่ สิ สี แดง สีดำ อืม น่าสนใจ น่าสนใจ อ่ะ
I think he might have just lost consciousness.
ฉันคิดว่าเขาน่าจะหมดสติไปนะ แปลก
It wasn't me.
เฮ้ย ฉันเปล่านะฉันแค่เดิน
I was just passing by.
ผ่านมาเฉยๆ เราดู judgment ผิดอย่างนั้นเหรอ แล้วต้องหาไงวะ หรือว่าต้องไปดูแบบที่มันบอกเมื่อกี้อะ อ่ะลอง เอ่อ ตรงนี้มันไปได้ แสดงว่าต้องไปสืบที่อื่นก่อน ถึงจะรู้ว่าใครคือฆาตกรตัวจริง ผมคิดว่าฆาตกรเรื่องนี้น่าจะมีมากกว่าหนึ่งแน่นอน เอ่อ แต่ผมเปิด อ้อ ขึ้นได้ อ๋อ ลืมไปว่าเรากระโดดได้ โอเค เฮ้ย อะไรอะ แบต แบตเตอรี่ อู้ อ๋อ แบตเตอรี่สำหรับกล้อง Night Vision อ่า โอเค แล้วก็เพิ่มเลือดสักหน่อย โอเค ไปกันต่อ โอเค แบตร้อย ร้อยเต็มแล้ว ผมว่าตัวเกมเต็มน่าจะสนุกนะ เอ่อ ไปไงต่อวะ อ๋อ นี่ไงประตูผมก็มองไม่เห็นนะ มืดเหลือเกิน โอเค ไปต่อ เอ่อ โอ้โอ้ นี่มีอะไรอ่านด้วย Let's play hide and seek with mascot นะครับ มาเล่นซ่อนหากับมัสคอตกันเถอะ สัมผัสความตื่นเต้นในกิจกรรมพิเศษของเรา มาเล่นซ่อนหากับมัสคอตกันเถอะ มัสคอตตัวโปรดของพวกคุณเนี่ยกำลังรอให้ทุกคนเนี่ยมาร่วมสุดยอดเกมซ่อนหากันอยู่ เฟอร์นิเจอร์คือเพื่อนซี้ของคุณ ทุกสิ่งในห้องสามารถเป็นที่ซ่อนชั้นยอดได้ดี เช่นเก้าอี้ โต๊ะ หรือชั้นวางของ เอาล่ะทุกคน มีให้ซ่อนหากันแล้ว น่าสนุกนะ เพื่อบังสายตาของเจ้ามัสคอต หมอบต่ำก็ไว้ปลอดภัยแน่นอน ย่องเบาราวกับแมวเงียบกริบ มัสคอตมองลงมาจากที่สูง ถ้าคุณหมอบต่ำมาไว้ จะถูกสังเกตได้ยาก จะวิ่งถ้าไม่จำเป็นจริงๆ และอีกอย่างหนึ่ง การไม่วิ่งจะช่วยให้คุณเนี่ยประหยัดพลังงานไว้สำหรับวิ่งหนีภายหลังหากมันจำเป็น เอาล่ะ มี stamina ให้เราเหนื่อย ใช่ ช่วงแรกผมจำได้ว่ามันมันมีเหนื่อยด้วย โอเค ได้เวลา เล่นซ่อนหาแล้วครับทุกคน โอเค ขึ้นกระโดด เฮ้ย ตัวเกมเต็มน่าจะสนุกนะ อะไรอะ อันนี้เก็บไม่ได้เออตัวนั้นเหรอ Oh my god อะไรอะ อะไรอะไร เชี่ยโคตรน่ากลัวเลยคุณพ่อ Rainbow Gate ขอบคุณสำหรับการเล่น demo ครั้งนี้ แล้วก็อย่าลืม wishlist ด้วยนะครับทุกคน เฮ้ย ทุกคนคือมัน demo นี้ค่อนข้างสนุกนะประทับใจ เดี๋ยวไว้เจอกันในเกมเต็มกันนะครับทุกคน เป็นยังไงบ้างครับกับเกม Rainbow Gate หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับทุกคน แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ คลิปหน้าจะทำอะไรหรือเล่น Roblox แบบไหนก็สามารถติดตามชมผ่านทางช่องนี้ได้เลยนะครับทุกคน และวันนี้ขอกล่าวคำว่า bye bye สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ